สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ไม่ได้ลงคลิปไปสักหลายวันนะนานเลยละก็วันนี้ก็จะมา เตรียมรถเที่ยวกันอีกรอบนะ ก็ ครั้งนี้ก็คงไม่ได้เตรียมอะไรเยอะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำไปจนหมดแล้วครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซลกันหน่อยดีกว่าเนาะเปลี่ยนกรองน้ำมันดีเซล มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยครับ เป็น กรองน้ำมันดีเซลกรองโซล่า ของ Isuzu มีของ Isuzu เลยของแท้ก็เดี๋ยวให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กรองโซล่าเนี่ยเราก็สมควรเปลี่ยนกันทุกๆ 10,000 กิโลเมตรถึง 20,000 กิโลเมตร นะแต่บางคนเขาก็ใช้จนไฟโชว์ณตอนนี้นะน้ำมัน มันเปลี่ยนการผสมใหม่มันมีตัว B20 ใช่ไหม B20 มาเนี่ยถ้าใส่ B20 เนี่ยเห็นเขาบอกว่ากรองตัวเนี้ยจะเลอะง่ายตันง่าย ก็ต้องเปลี่ยนบ่อยแต่ผม ก็ใช้ B7 ตลอดนะใช้ B7 ตลอดก็ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่พอดีจะไปเที่ยว ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วจะขออนุญาตเปลี่ยนกรองโซล่าตรงนี้ก่อนดีกว่า นะ ไม่มีอะไรมีแค่นี้เองมีตัวนี้ งั้นในกล่องมันก็จะมี ลูกยางมาอีก2อัน นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ตัวแกะ อุปกรณ์ในการแกะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะกรองอะ มันต้องมีอุปกรณ์เฉพาะของเขาแต่ผมได้ประดิษฐ์ขึ้นมาหลังจากครั้งที่แล้วที่ทำไปก็ไม่ได้ถ่ายนะเพิ่งมาถ่ายวันนี้ประดิษฐ์ อุปกรณ์ในการถอด ขึ้นมา ตลกไหม นี่แหละฮะอุปกรณ์ในการถอดของผมแต่ผมจะใช้ดูว่ามันใช้งานได้ไหมแล้วก็ มีประโยชน์ไหม ก็หาเหล็กที่บ้านนั่นแหละง่ายๆมาทำ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งอัน นี่ ครีม เอาไว้ถอดกิ๊บ ล็อกสายน้ำมัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวิธีการถอด เปลี่ยน กรองน้ำมันดีเซล หรือกรองโซล่า เจอกันครับใต้ท้องรถ ตอนนี้เราลงมาใต้ท้องรถกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่ากรองโซล่าอยู่ใต้ท้องรถฝั่งคนนั่ง อ่ะมุดเข้ามาจะเจอไอ้ตัวแบบเนี้ยดำๆนะครับ ก็เวลาถอดเนี่ยจะเสียน้ำมันเยอะมากเพราะน้ำมันอยู่ในถังเนี่ย ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นลิตรเลย ก็ ตอนถอดเดี๋ยวก็เตรียมกระแป้งมารองน้ำมันไปด้วย โอเคมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะเนี่ยกระแป้งอย่างเงี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อน โอเคนะครับก่อนอื่นเลย เอากระแป้งออกไปก่อนเกะกะ ก่อนอื่น ถอดสายไฟเส้นนี้ออกก่อนมันจะมีสายไฟอยู่ สายไฟเส้นเนี้ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับสายไฟตัวเนี้ย เวลาถอดตัวเนี้ยต้องค่อนข้างที่จะระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เวลารถที่มันใช้งานมานานแล้วเนี่ยมันเจอความร้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ มันก็จะเกิดการกรอบได้พวกปลั๊กต่างๆเนี่ยมันจะเกิดการกรอบ ก็ ถอดออกมาโดยใช้ความระมัดระวังพอถอดออกมาถอดตัวนี้ออกมาได้ปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กแบบเนี้ย นี่นะครับ ตัวเนี้ยสำคัญสายสองเส้นเนี่ยที่อยู่ในเนี้ย บางทีขาด และขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากถอดสายไฟสองเส้นนี้สายไฟเส้นนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ออก เนี่ยมันจะมีกิ๊บล็อกตัวนี้จะเป็นสายน้ำมัน ใช้ครีม ขยับตัวกิ๊บล็อกมันไปข้างหลัง เราขยับมาด้านหลังปุ๊บ เราก็ต้องถอดสายเส้นนี้ออกนะครับแต่ก่อนถอดเนี่ยควรจะหาอะไรมาลองก่อนเผื่อมีน้ำมันไหลออกมา ออกแล้ว เนี่ยเราก็จะมีน้ำมันไหลอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาปลายสายมันชี้ขึ้นข้างบนหน่อย นะ น้ำมันที่อยู่ในสายมันจะได้ไม่ไหลออก ให้มันไปเก็บไว้ตรงนู้น ให้มันไหลขึ้นข้างบนอย่างนี้ หลังจากนั้นนี่ครับอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมา ปุ๊บ แล้วขันก็ระวังนะครับอย่างที่บอกฮะ มันเก่าแล้ว ใช้แรง ไม่ต้องแรงเยอะนะฮะค่อยๆทำ พอมันหลวมแล้วตอนนี้ก็สบายแล้วอันนี้ขันออกแล้วเรียบร้อย เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมผลิตขึ้นมาใช้งานได้นะครับ เนี่ยนะฮะน้ำมันจะเต็มเลยอ่ะในกองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้รูเนี้ย รูที่เราสอดสายน้ำมันออกมาเนี่ยเราควรจะเอาอะไรมาอุดเอาไว้ นะ มันจะได้ไม่เละเทะอย่างนี้ โอเค นี่เราไปดูความเลอะเทอะของกองข้างนอกกันดีกว่า ให้ หลังจากที่เราถอดเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวออกมาดูกันข้างนอกนี้ นี่นะฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เราจะถอดเนี่ยเราควรจะเอาอะไรพอถอดสายน้ำมันออกแล้วควรจะเอาอะไร มาอุดรูนี้ไว้ก่อน ถุงพลาสติกแล้วก็มัดหนังยางไว้ก็ได้ น้ำมันจะได้ไม่ไหลเลอะเทอะอย่างที่ผมทำนะ โอเคอันนี้ก็คือทำเรียวๆให้เห็นเลยว่า มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ ตัวนี้ นี่ก็เป็นลูกยางอีกตัวหนึ่งที่ ของใหม่เขาก็แถมมาเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ของใหม่ นะฮะแล้วก็จะมีลูกยางอีกอันหนึ่งคือลูกยางเส้นนี้ นี่เห็นไหม คือต้องเปลี่ยนหมดนะเปลี่ยนพร้อมกันนั่นแหละ นะคู่นี้ต้องเปลี่ยน อันนี้คือของใหม่ นะฮะจากศูนย์อีซูซุ นี่นะครับ เอาน้ำมันที่ค้างๆเนี่ยชโลมนิดนึงเพื่อความลื่น มันจะได้ไม่เป็นรอยเวลาเราใส่ พยายามใส่ให้อย่าให้สายบิด โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็คือกอง ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกตรงนี้ นะตัวล็อกตรงนี้สองฝั่ง ก็ ออกแรงนิดนึงไม่ใช้อุปกรณ์มางัด นิดเดียว เบาๆนะไม่ต้องทำแรง เนี่ย มันก็จะป๊อกออกมาอย่างนี้ดูความเลอะโอ้โห เป็นไงครับ มาดูของใหม่เปรียบเทียบกันนะ นี่ อันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่า อันนี้ใช้มาไม่น่าจะต่ำกว่า30,000 โลนะ 3,000 ถึง 40,000 โลจริงๆแล้วมันสมควรเปลี่ยน10,000 ถึง 20,000 โล 20,000 โลเนี่ยมากสุดแต่ผมใช้ล่อใช้สัก 40,000 โลซะแล้วมั้งเนี่ย ถ้าน่าจะใช่อ่ะน่าจะ 40,000 โลนะอันเนี้ย สุดยอดไหมแต่รถไม่มีอาการอะไรนะรถก็ ไม่มีอาการกระตุกอะไร แต่เลอะมากเลยอ่ะโคตรเมือกเลย ควรจะล้างซะหน่อย เอาน้ำมันที่ไหลลงมาแหละโอ้โหเดี๋ยวดูน้ำมันดิ น้ำมันก็ออกจากกองนะก็เลอะนะเห็นไหมเมือกไปหมดเลย เดี๋ยวล้างอันนี้หน่อย โอเค ใส่ลูกยางตัวใหม่ก่อน โอเคครับก็เดี๋ยวเราเอากองใส่ก่อน โอเคแน่นเรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งเดิมเป๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลั๊กไฟ ก็สมควรเช็ดให้แห้งก่อนดีกว่านะ เอาผ้าเช็ดปลั๊กไฟให้แห้งหน่อยดีกว่า ใส่สายน้ำมันก่อน รอให้ปลั๊กไฟมันแห้งซะหน่อย เรียบร้อย แล้วก็ กิ๊บล็อก แต่กิ๊บล็อกแบบนี้ผมไม่ชอบเลย ผมชอบกิ๊บล็อกแบบที่เป็น ขันเอามากกว่า อย่างเงี้ยมันใส่ยากถอดยาก ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนใส่สายไฟ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วสายน้ำมัน เนี่ยละตอนนี้ก็รู้สึกสายจะแห้งแล้วนะครับ ก็เสียบเข้าขั้วกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ เรียบร้อย เช็คความ ละเอียดอีกนิดนึง เช็คความถูกต้องอีกนิดนึงว่าสายเป็นยังไงแน่นไหมทุกอย่างโอเค โอเคแน่น ก็เช็ดคราบน้ำมันที่เหลือๆ ให้เรียบร้อย อาจจะไปกัดไอตัวน้ำยากันสนิมได้ โอเคครับแล้วเราขึ้นไปดูในห้องเครื่องดีกว่า หลังจากเนี้ยคือเราถ่ายออกใช่ไหมน้ำมันในสายมันก็จะขาดพอน้ำมันในสายมันขาดปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไล่น้ำมันกันใหม่เดี๋ยวไปดูวิธีการไล่น้ำมันกันครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกรองโซล่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในห้องเครื่องแล้วเอ้ยไม่ใช่เลยในห้องโดยสารแล้วมาอยู่ตรงที่นั่งคนขับเรียบร้อย ก็ วิธีการไล่น้ำมันนะฮะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ย เปิดกุญแจแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องสตาร์ทรถ นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลังจากนี้เราจะสตาร์ทของจริงแล้ว เรามาดูกันว่าจะติดไหม เรียบร้อยครับ น้ำมันมาปกติทุกอย่าง เบิ้ลเครื่องไล่กันหน่อย เหยียบคันเร่งสัก 2,000 รอบ ดูความผิดปกติว่ามีไหม เรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะหลังตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าไปสรุปกันนิดนึง ก็ นี่นะฮะของของเราที่เราเตรียมกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าของที่เราซื้อมาเนี่ย อันนี้คือของเก่าติดรถ น่าจะเป็น รหัสอย่างเงี้ยเขียนตัวหนังสือแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นของแท้แน่นอน นะเพราะล็อกทุกอย่างเข้ากันเป๊ะเลยดูสีฮะสีจะออกเป็นสีออก เหลืองเข้มเหลืองเข้มนะ ฮะในนี้ก็จะเป็นถุงใส่ โอลิง แล้วก็ลูกยาง มีเท่านี้นะครับแล้วอุปกรณ์ก็ที่ใช้ก็จะมีไขควงเนี้ยเอาไว้งัดกรองออกจากตัวใส่ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำขึ้นเองนะฮะตัวนี้ตัวถอดกรอง แล้วก็อาจจะมี ไม่ให้เห็นยี่ห้อ อาจจะเห็นไปเลยก็ได้อ่ะ ก็เนี่ยฮะน้ำยาทำความสะอาด หน้าสัมผัสแบบระเหยแห้งเร็วตัวนี้ผมเอามาใช้ไล่น้ำมันที่ ติดอยู่ตามแถวอยู่ตามเหล็กอะไรเงี้ยตามแถว ปลั๊กไฟแล้วก็จะมีครีมตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอาไว้ถอดคลิปล็อก ก็แค่นี้เองมีกันแค่นี้เรียบร้อย ส่วนไม่บอกนะครับว่า ของแท้ของเทียมซื้อจากไหนยังไง ก็สรุปง่ายๆของแท้ก็ซื้อที่ศูนย์น่ะปลอดภัยได้ของแท้ชัวร์แน่นอน ทำแป๊บเดียวหัวเละเลยครับผมก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกันก็ไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปนี้ก็คือ oil เกียร์ cooler แน่นอนอันนี้แน่นอนเลยคลิปต่อไปอันนี้แน่นอน oil เกียร์ cooler โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ